น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรเพชรกล้าจนด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสมใจสิทธิพงศ์ อายุ53ปีเป็นนักศึกษาวิชชาราม หลักสูตรอริยปัญญาตรี7ปีชั้นปีที่1แล้วก็เป็น เรียน แพทย์แผนอะไร6เดือนด้วยค่ะได้สอบจบไปแล้ว <coughs> แล้วก็อยู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาส่งเอากิเลสมาส่งค่ะมาส่งการบ้านค่ะ กิเลสตัวกลัวค่ะ มันมีความอยากแล้วก็มีความกลัวค่ะมันมีความอยากว่าตั้งแต่ที่อาจารย์ให้เขียน พุทธชนะทุกข์มาตั้งแต่ปีใหม่ก็เริ่มเขียนเลยนะคะเริ่มเขียนแต่มันเขียนไม่ เขียนในกระดาษนะคะเขียนในกระดาษแล้วก็มันทำไม่เป็นนะคะมันก็กลัวแต่มันก็มีความอยากที่จะเขียนนะคะอยากที่จะมีบันทึกเรื่องราวของเราไว้ ในพุทธศาสนาค่ะมันมีความอยากอยู่แต่มันทำไม่ได้ มันก็ได้ไป รบกวนครูยุ้ยแล้วรอบนึงอะค่ะ ไปรบกวนครูยุ้ยจนครูยุ้ยท่านก็ได้ตั้งไลน์มาอย่างเงี้ยค่ะไลน์ภาคอีสาน พอมาประชุมวันก่อนนู้นนะคะก็เลยได้มีแนวทางที่จะเขียนก็เอามาเขียนค่ะครูรุ พอเอามาเขียนได้7บรรทัดอะค่ะ7บรรทัดแรกกิเลสมาเลยค่ะมาเลยว่า เนี่ย ถ้าเธอเขียนอย่างเงี้ย ครูรู้ที่ไหนอ่ะเขาจะอ่านออกจะอ่านของเธอออก เขียนถ้าเธอเขียนอย่างนี้ครูรู้จะอ่านของเธอไม่ออกไม่รู้เรื่องแน่เลยจะไปเป็นภาระให้ท่านเสียเวลา มากกว่ามั้งกิเลสว่าอย่างนี้ สมใจก็อ่ะแล้วไง สวนมากิเลสไปแล้วไง ก็ฉันจะหัดเขียน ฉันจะเรียนรู้ไปกับหมู่ หมู่ยังไม่ว่าฉันเลยสักคำ เธอหุบปากไปเลยเงียบไปเลยนะไอ้กิเลส สมใจก็บอกไปอย่างนี้แล้วก็นั่งพักหนึ่งสมใจก็เขียนต่อพอมาถึงหน้าที่2คุณรู้ มาอีก พอเขียนไปถึงเรื่องแบบพ่อแม่เล่าให้ฟังเราก็ทุกข์อย่างเงี้ยค่ะเรื่องอดีตอะค่ะ ก็มาอีกนั่งงงอีก เธอเขียนถึงอดีตทำไม มันผ่านไปแล้วท่านให้เขียนปัจจุบัน เนี่ยค่ะสมใจก็หยุดเขียนเลยค่ะหยุดเขียน มันเถียงไม่ออกค่ะอันเนี้ยเถียงไม่ออกเถียงไม่ทันก็เลยหยุดทำงานหยุดเขียนแล้วก็ไปทำงานค่ะ เสียงท่านอาจารย์ก็บอกมาว่าถ้าเราทำอะไรแล้วมันทุกข์มันกังวลก็ให้หยุดทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หยุดเขียนไปทำงานได้สักพักหนึ่งมาเขียนต่อค่ะพอหายงงก็มาเขียนต่อพอมาเขียนถึงหน้าที่2ถึงเทคนิค9ข้อค่ะถึงเทคนิค9ข้อ มันก็มาอีกแหละทำไมเขียนยาวจังเลย ต้องเขียนหมดนี่เลยเหรอ อะไรเงี้ย เขียนแค่3ข้อที่เราทำไม่ได้เหรอตอนนั้นน่ะเรายังรู้จักอาจารย์ใหม่ๆเราทำแค่3ข้อเราไม่ได้ทำหมดนี่เนี่ยค่ะ ก็เลย สวนหมัดกิเลสมันแปลว่าอ้าวแล้วไงอ่ะ บอกว่าขี้เกียจเขียน กิเลสบอกว่าขี้เกียจเขียนสมใจก็สวนมันไปว่าถ้าเธอขี้เกียจเขียนเดี๋ยวเธอก็โง่หรอก โง่มาตั้งนานแล้วจำไม่ได้ไงค่ะก็ประมาณนี้ค่ะแล้วตอนเช้าจะส่งอีกรอบนึงวนอยู่ตั้งนานว่าจะส่งไปในห้องไลน์ อะไรนะ ภาคอีสานนะคะ มันก็มาวนก็เลยไล่ไปห้องแดงเลยค่ะแกจะไปไหนก็ไปฉันจะส่งให้ครูรุท่านอ่านอย่างนี้ค่ะแกไปห้องแดงเลยไปก็เลยได้ส่งค่ะประมาณนี้ค่ะครูรุวันนี้เอากิเลสมาส่งตอนเช้าก็ไม่ ได้กลัวนะคะแต่ว่าเห็นว่าเราส่ง2รอบแล้วเรารู้เพียรรู้พักค่ะไม่ได้กลัวว่าจะ ยกมือเยอะนะคะไม่เป็นไรค่ะก็เลยเห็นตอนนี้ยกมือน้อยก็เลยมาส่งนะคะ ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ นี่เป็นพุทธชนะทุกข์อีกเรื่องหนึ่งจากการเขียนนะคะจากการเขียนนี่ก็ได้หนึ่งเรื่องแล้วแล้วก็การต่อสู้กับกิเลสระหว่างเขียนนี่ก็ได้หนึ่งเรื่องแล้วนะคะ คิดว่าคงบันทึกไว้อยู่นะคะเดี๋ยวเราเอาไปลงเป็นพุทธชนะทุกข์อีกเรื่องได้ค่ะพี่โสภาเห็นไหมคะว่า พี่น้องเราเนี่ยได้ประโยชน์หลายสถานจากการลงมือเขียนนะคะได้หลายเรื่องเลยได้ประโยชน์หลายเรื่องนะคะค่ะเชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะก็อย่างคุณสมใจเนี่ยก็เป็นแรงเหนี่ยวนำนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีกำลังติดตามอยู่เพราะว่าจะส่งไม่ว่าจะเข้าไปในห้องไหน ท่านก็จะบอกว่าไม่กล้านี้ไม่กล้าพูดไม่เป็นเขียนไม่เป็นไม่รู้เรื่องแต่จริงๆแล้วทุกอย่างออกมาดีทุกครั้งสื่อสารให้คนอื่นรู้เรื่องเข้าใจโดยง่ายใช้คำพูดง่ายๆอย่างเงี้ยก็ยังมีความว่า เดี๋ยวต้องทำตามละต้องทำตาม <laughs> ดูอยู่ดูอยู่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ได้พี่น้องแหละค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ยังไม่ได้เริ่มเลยพี่ยังไม่ได้เริ่มเลย
ค่ะ
<laughs> ยังไม่ชนะ8ประการยังกลัวอยู่เหมือน
ค่ะ
ที่น้องสมใจบอกนั่นแหละ ยิ่งเป็นพี่นี่อุ้ยเขียนไปแล้วอายน้องเขาเนี่ยเริ่มก็เริ่มไม่ถูกแล้วโน่นนี่นั่นมันกิเลสมันล่อหลายเรื่องเลย
นอกจากคิดแล้วพูดแล้วก็เหลือทำนะคะคิดพูดทำนะจะสำเร็จออกมาก็เมื่อเราได้ลงมือทำนะคะแต่เดี๋ยวเรารอติดตามชมของพี่น้องท่านอื่นๆด้วยนะคะรอติดตามอ่านพุทธชนะทุกข์ของพี่น้องเราค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาท่านต่อไปนะคะค่ะอนุโมทนาสมใจไปที่อานงค่ะ